بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการอ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีม บินอับดุลซอมัด ตอนนี้มีการนำอ่านจากหนังสือ เก้าสิบเก้า พระนามอันไพจิตรของอัลลอฮ์ พร้อมคำอธิบาย เขียนโดยอาจารย์สะอัดวารี จัดพิมพ์โดยเว็บไซต์ ดาซี ดอท คอม และกลุ่มอัลอิคลาส ตอนนี้เป็นการนำอ่านพระนามที่ หกสิบสี่ อัลลตีฟู ผู้ทรงอ่อนโยน ผู้ทรงละเอียดอ่อน อัลลอฮ์คือผู้ทรงอ่อนโยนต่อบ่าวของพระองค์ ทรงคอยส่งกำลังใจให้เราอยู่เสมอ คำอธิบายเพิ่มเติม คุณลักษณะจากพระนามนี้มาจากคำว่า อัลลุตฟู แปลว่าอ่อนโยน ละเอียดอ่อน พระนามนี้ปรากฏในอัลกุรอานเจ็ดครั้ง พระองค์ทรงกล่าวว่า อัลลอฮุละตีฟุนบิอิบาดิฮิยัรซุกุมันยะชา วะฮุวัลกอวิยุลอาซีซ อัลลอฮ์คือผู้ทรงอ่อนโยนต่อบ่าวของพระองค์ ทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงพลัง ผู้ทรงเดชานุภาพ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัชชูรอ อายะที่ สิบเก้า นักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลลตีฟเป็นพระนาม นักวิชาการทั้ง สิบห้า ท่าน รายชื่อตามที่ปรากฏในคำนำ โลกดุนยานี้เต็มไปด้วยบททดสอบหลากหลาย พระองค์ทรงรู้ว่าเราต้องพบกับความทุกข์ ความเครียด ความเสียใจ ความทรมานอย่างมากมาย พระองค์จึงได้ส่งกำลังใจให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายอยู่เสมอ อัลลอฮ์คือผู้ทรงอ่อนโยน ทรงอ่อนโยนต่อบ่าวของพระองค์ พระองค์ทรงให้ศาสดามูซาขอรับประทานความสันติแด่ท่าน ที่หนีภัยมาโดยไม่มีของมีค่าติดตัวกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว ได้พักอยู่กับศาสดาชูอัยบ ขอรับประทานความสันติแด่ท่าน มีที่กิน มีที่ทำงาน และได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ดี ทรงให้มัรยัมที่ต้องพรากจากพ่อแม่ได้มาอยู่ในการอุปรักษ์ของศาสดาซักริยา ขอรับประทานความสันติแด่ท่าน และเมื่อมัรยัมต้องคลอดลูกตามลำพัง แทบจะสิ้นหวัง ก็ทรงประทานริสกีที่อัศจรรย์ให้ลูกน้อยที่เพิ่งจะคลอดพูดจากับนาง เพื่อคลายความทุกโศก พระองค์ทรงให้ท่านศาสดามูฮัมมัดขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่าน ที่ต้องเสียใจกับการจากไปของภรรยาและลุง ได้ขึ้นไปเห็นสวรรค์และสิ่งสวยงามต่างๆในนั้น พระองค์ทรงดูแลหัวใจของบ่าวของพระองค์อยู่เสมอ ลุตฟ คือความเมตตาที่พระองค์ให้กับบ่าวโดยที่เขาไม่รู้ตัว พระองค์ทรงอ่อนโยนต่อบ่าวของพระองค์ ทำดีกับพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่รู้สึกตัว และป้องกันเขาจากสิ่งเลวร้ายโดยที่เขาไม่คาดคิดไม่ถึง พระองค์ทรงกำหนดสิ่งเหมาะสมให้กับบ่าวของพระองค์ ทรงทดสอบบ่าวแต่ละคนตามความเหมาะสมด้วยความรักและความอ่อนโยนของพระองค์ อัลละตีฟ ยังแปลได้อีกว่า ผู้ทรงละเอียดอ่อน พระองค์ทรงรู้ดีในสิ่งที่ละเอียดอ่อน พระองค์เตรียมสรรพสิ่งต่างๆบนโลกให้เหมาะสมเพื่อเราจะได้อยู่อาศัย พระองค์ทรงให้ฝนหยดลงบนตำแหน่งที่มีเมล็ดพันธุ์เพื่อให้มันงอกเงย ทรงเตรียมครรภ์ของมารดาให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของตัวอ่อน ให้อาหารลูกน้อยผ่านสายสะดือ ทรงให้เพศแม่มีความละเอียดอ่อนเพื่อเลี้ยงดูลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ทรงให้มีน้ำนมออกมาเพื่อเป็นอาหารให้ลูกน้อย ทรงสอนให้ลูกน้อยรู้จักการดูดนมแม่โดยไม่ต้องมีใครมาสอน ทรงส่งมาเลกะห์มาดูแลตลอดเวลา ทรงดูแลเอาใจใส่เราโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกมากมาย ชีวิตนี้เราต้องการความอ่อนโยนจากพระองค์ เพราะเราต้องพบกับสิ่งเลวร้ายต่างๆมากมาย ต้องล้มลุก อ่อนแรง เสียใจ มีน้ำตา และสิ้นหวังลงเรื่อยๆ แต่ความสุขที่เราได้พบระหว่างที่ ต่าง ทำให้เรากลับมามีเรี่ยวแรง มีกำลังใจที่จะเผชิญกับบททดสอบต่อไปได้ หากเราสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่าชีวิตนี้เราได้รับความอ่อนโยนจากอัลลอฮ์มากมาย ทุกครั้งที่เราต้องรับการทดสอบ เราจะเห็นกำลังใจที่มาจากอัลลอฮ์อยู่ เมื่อเราทุ่มเทอิบาดะห์ เมื่อเราทุ่มเททำอิบาดะห์ เรา ความสุข ความสงบในใจของเรา เมื่อเราเห็นรอยยิ้มของคนที่เราทุ่มเทเสียสละ เราก็หายเหนื่อยและเป็นสุข เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก เมื่อได้สัมผัสกับลมเย็นสบาย ได้รับประทานอาหารอร่อย ตัว ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม ได้ผจญภัยในที่ต่างๆ หรือเพียงได้หายใจเอาอากาศสดชื่นเข้าไป หัวใจเราก็ผ่อนคลาย ด้วยความอ่อนโยนของพระองค์ พระองค์ทรงหยิบยื่นความหวังให้เราอยู่เสมอ เพราะเราสามารถผ่านบททดสอบใดๆได้ตราบที่ หวัง ยาบานียัซกุยาบานียัซฮะบูฟะตะฮัสซะซู มินยูซุฟะวะอะคีฮิวะลาตัยอะซูมิรรอฮิลลาฮ์อินนะฮูลายะอินนะฮูลายัยซุมิรรอฮิลลาฮ์ อิลลัลกอมุลกาฟิรูน ลูกรัก ข่าวของยูซุฟ และน้องของเขา และพวกเจ้าอย่าสิ้นหวังต่อ ของอัลลอฮ์ แท้จริงไม่มีผู้ใดสิ้นหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ นอกจากหมู่ชนผู้ปฏิเสธ จากอัลกุรอานซูเราะห์ยูซุฟอายะห์ที่แปดสิบเจ็ด ด้วยความอ่อนโยนของพระองค์ พระองค์สอนให้เรามีความยำเกรง เพื่อเราจะได้พบทางออกกับทุกปัญหา وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ และผู้ใดยำเกรงอัลลอฮ์ พระองค์ก็จะทรงให้ทางออกแก่เขา และจะ แก่เขาจากที่ที่เขาไม่ได้คาดคิด จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตตอลากอายะห์ที่สองถึงสาม ด้วยความอ่อนโยนของพระองค์ พระองค์ทรงให้มีความง่ายดายอยู่กับความยากลำบากเสมอ ฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรอ อินนะมะอัลอุสริยุสรอ ดังนั้นแท้จริง ในความยากลำบากนั้นมีความง่ายดายอยู่ด้วยเสมอ แท้จริงในความยากลำบากนั้นมีความง่ายดายอยู่ด้วยเสมอ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัชชัรอายะห์ที่ห้าถึงหก พระองค์ทรงสอนให้ท่านศาสดาขอรับประทานพรและความสันติแด่ท่าน เป็นคนที่อ่อนโยน การเผยแผ่ของท่านจึงประสบความสำเร็จ ฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุม วะลากุนตะฟัซซันฆอลีซัลกัลบิลันฟัดดูมินฮาวลิก ฟะอฟุอันฮุมวัสตัฆฟิรละฮุมวะชาวิรฮุมฟิลอัมร ฟะตัวกัลอะลัลลอฮ์อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีน เนื่องด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่นเอง เจ้ามูฮัมหมัดจึงได้สุภาพอ่อนโยนแก่พวกเขา และถ้าเจ้าเป็นผู้หยาบช้าและมีใจแข็งกระด้างแล้วไซ แน่นอนพวกเขาก็ย่อมแตกแยกตัวออกจากรอบตัวเจ้าเจ้ากันแล้ว ดังนั้น จงให้จงอภัยให้แก่พวกเขาเถิด และจงขออภัยให้แก่พวกเขาด้วย และจงปรึกษาหารือกับพวกเขาในกิจการทั้งหลาย ครั้นเมื่อเจ้าได้ตัดสินใจแล้วก็ แก่อัลลอฮ์เถิดแต่จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้มอบหมายทั้งหลาย ข้อบ่งชี้บางประการจากพระนาม เชื่อมั่นว่าพระองค์เป็นผู้ทรงอ่อนโยน สรรพสิ่ง เราจะเห็นความอ่อนโยน ความใส่ใจของอัลลอฮ์ที่มีต่อเรามากขึ้น อัลลอฮ์ของเรามากขึ้น เราจะทำดีเพื่อพระองค์ และรู้สึกละอายที่จะทำผิดต่อพระองค์ เราต้องเป็นคนที่อ่อนโยน และใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น เราต้องอ่อนโยนทั้งต่อคนและต่อสัตว์ต่างๆ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันช่างเลวร้าย ให้นึกถึงอัลลอฮ์ผู้ทรงอ่อนโยน และขอความอ่อนโยนจากพระองค์ เมื่อพบสิ่งเลวร้ายในชีวิตเราก็อุ่นใจในอัลลอฮ์ ว่าพระองค์คือผู้ทรงอ่อนโยน พระองค์จะทรงเตรียมสิ่งที่สวยงามไว้ให้เรา ซึ่งเป็นสิ่งที่หากเรารู้ เราจะขอบคุณพระองค์อย่างมากมาย วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์